ออกใหม่ป้ายแดง1.5 ล้านครับวันนี้เป็นมือ 2เหลือเท่าไหร่มาดูกันครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า Toyota Fortuner นะครับรถปี 2013 ครับเป็นรุ่น 3.0V นะครับรุ่นท็อปสุดครับขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่หลายคนเนี่ยถามมาเข้ามาเยอะมากครับและวันนี้นะครับมันมีเข้ามาแล้วครับรถสวยรถบ้านมือเดียวครับเลขไมล์คันนี้นะครับผม 270,000 กิโลครับหลายคนบอกว่าเยอะไหมเยอะครับแต่ว่าคันนี้ครับรถเนี่ยเข้าศูนย์ตลอดนะครับย้ำอีกครั้งว่าเป็นรถบ้านมือเดียวครับ 519,000 บาทครับมาเลยครับผมไฟหน้าคันนี้นะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมเดิมๆจากโรงงานครับมีไฟตัดหมอกแยกส่วนชัดเจนครับไฟท้ายคันนี้นะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับผมใส่ปิงไม่ขุ่นไม่หมองไม่เหลืองครับภายในนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่า full option นะครับมีให้ครบทุกอย่างเลยครับเพื่อนๆสภาพภายในสวยน่าใช้ครับลองส่องเลยครับสิ่งแรกเลขไมล์คันนี้นะครับ 279,000 กิโลรับประกันไมล์แท้ครับสรุปนะครับผมกับเจ้า Toyota Fortuner คันนี้นะครับผมรถปี 13 นะครับเป็นรุ่น 3.0V 4 นะครับเคลื่อน 4 ล้อนะครับย้ำอีกครั้งเป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับหายากมาก ราคาป้ายแดงครับแพงมากอยู่ที่ประมาณ1,500,000 บาทครับวันนี้เป็นมือ2เนี่ยราคานะครับไม่แพงเลยครับหายไป 1 ล้านครับและวันนี้เราขายคุณที่ราคานะครับ 519,000 บาทครับราคานี้ซื้อสดไม่เสียแวตซื้อไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 9,000 บาทครับใครสนใจนะครับไม่ยากครับโทรมาเลยครับหรือว่ากดจิ้มลิงก์ทางแชทแอปเปิลไฟเข้ามาได้เลยครับ